สวัสดีครับ สวัสด
อ่ะเอาเลยเหรอสวัสดี
ี
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าอะไรบองชู
Bonjour
บองชูกบงตะเลบู
โอ้ตอนนั้นเรียน
บองชูบองชูบองชู
ตอนช่วงมัธยมปลายจำความได้คือเรียนภาษาฝรั่งเศส
โอ้ยสุดยอดเข้าเรียนบ้างไหม
ได้แค่นี้
เข้าเรียนไหม
เรียนสิครับเรียนมั่งแต่จำมันออกไปหมดแล้ว
<laughs>
มี Bonjour มี merci
แม็กซี่
มี monsieur อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้ไม่ได้มีสาระเลย
อ่า
ถึงบอกว่าถ้า
มีมีคำหนึ่งพี่
หืม
ผ่านดนผ่านดนผ่านดน
ไม่รู้อะแต่ว่าก็ต้องบอกน้องๆก่อนว่าน้องๆที่เรียนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาต่างประเทศเนี่ย
ตอนเดินภาษาอังกฤษเรา
ถ้าเรียนแล้วก็ต้องจำมาใช้เผื่อไว้
อืม
นะครับ
อ่า
นะเราหายไปสองสัปดาห์ครับ เพราะว่าไหนๆก็บอลปิดฤดูกาลแล้ว
วงแตก วงแตก
ไม่ใช่เราปิดฤดูกาลแล้วก็ให้ทุกคนได้พักเหมือน เราก็อยากพักเหมือนนักบอลบ้างไงนะ
อืม
อืม
ถึงแม้นักบอลจะไปเตะทีมช่วงทีมชาติแต่แล้วก็ไม่เป็นไรเราก็พักไปพักไปสองอาทิตย์แล้วก็ประจบกับว่า
ครับ
อ่าพี่เตี้ยก็จริงๆพี่เตี้ยเดินทางไปต่างประเทศ ก็สักพักแล้วแหละเป็นอาทิตย์แล้วแหละ <laughs> แต่วันนี้เรา
อืม
ครับ
อยากชวนพี่เตี้ยมาคุยกันนะพี่เตี้ยพี่ท็อปนะครับพี่เขาติดภารกิจแต่ไม่เป็นไร
อืม จริงๆผมก็ผมก็พร้อมนะจันทร์ที่แล้วผมก็พร้อม
เอาขอครับครับครับอ๋อฮะนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แต่ไม่มีใครชวน
ก็เรื่อง Talk of the Town ในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่ท็อป
ครับ
มีมีสองกองหน้าได้ทีมใหม่ใช่ไหมพี่ท็อป
ใช่ใช่ใช่ก็สอง
นะทีมอะไรบ้าง
สองทีมรุ่นแชมป์นะครับมีอ่าแมนซิตี้ก็ได้เออฮาแลนด์ใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลได้ดาร์วินนูเนสของเบนฟิก้าไป
อืม อืม อืม
มันมันชูซัวแล้วเหรอพี่
ก็น่ามันไม่มัน
ดูเจส
ได้แล้วนะได้แล้วทางการแล้ว
เก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้โหมัน
ทางการแล้วครับทางการแล้ว
อ่า
เพราะตอนตอนที่อยู่ในอังกฤษก็อ่านข่าวที่อังกฤษก็ถือว่าเป็นคึกโครมมากนะครับ
อืม
แล้วก็
อ่าแต่ถามพี่เตี้ยก่อนเลยถามพี่เตี้ยเลย
ผมผมเชื่อว่าสองทีมเนี้ย
เกมนี้เป็นไง
เออเขาเขาเขาทำงานเร็ว แล้วก็เขารู้ว่าเขาขาดอะไรไง อย่างซิตี้ชัดเจน คือคือเหมือนเหมือนเหมือนจะต้องการฮาแลนด์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ่าไม่ได้
ทีแรกที่คืออยู่แล้วเพียงแต่ว่าราคาที่มันมันตกลงกันไม่ได้ในเดียวกันทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองเนี่ยยังไม่ชัดกับด้านของนูเนสเองเนี่ย
มาเน่เออ
ก็นูเนสเอง ซึ่งมันก็ต้องต้องจัดการตัวเก่าก่อนออกหรือเปล่า
อ่า
อ่าคือพอรู้ว่านะมาเน่ไปแน่ก็ก็คงจะต้องต้องหาตัวใหม่เพื่อมาแทน ซึ่งเอ่อผมว่าเป็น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 การดิวที่ทั้งคู่นะ ผมว่าทั้งซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยสมสมกับความเป็นยอดทีมที่หนึ่งนอกจากนอกจากรู้ว่าตำแหน่งไหนขาดแล้วสองก็คือเรื่องของเอ่อความความความทำงานแบบแบบ
ครับ
เขาเรียกว่ารวดเร็วแล้วกัน
อืม
รวดเร็วแบบแบบทีนี้แบบว่าผมเชื่อว่าจริงๆมันก็ง้างกันหมดแหละง้างกันไปง้างกันมาแต่ว่าสองทีมอย่างซิตี้เนี่ยชัดเจนง้างจริงแต่เอาจริง ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยง้างง้างอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ ผมเชื่อนักเตะเองก็ก็มีใจให้กับลิเวอร์พูลนะ
ครับ
ใช่
ส่วนหนึ่งผมว่าผมว่าเขาเขาคุยกับทางด้านของโซเลสมากกว่า ว่าโซเลสเคยมีประสบการณ์ที่นี่แล้วก็สำคัญสุดก็คือไอ้สองคนนี้ character ก็คือบ้ายิงทั้งคู่
<chuckles>
อันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่า เขาเอามาเพื่อยิงประตูเพราะนูเนสเราสังเกตว่าตอนนี้เล่นเบนฟิก้าในในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือ
ใช่
เป็นคนหนึ่งที่มีจังหวะปุ๊บยิงเลยไม่สนใจด้วย
ใช่ อืม
ก็คืออย่างที่ที่ข่าวเมืองไทยเล่นนั่นแหละเป็นการผสมระหว่างโซเลสกับ คาวานี่ ซึ่งมันเห็นได้ชัดว่าทั้งโครงสร้างทั้ง
อืม
เรื่องของปฏิกิริยาแล้วก็เรื่องของความแข็งแรง คือมันมามันมามันมาประจวบเหมาะกันที่มันคนเดียวจริงๆนะ
อืม
งานแรกเราเห็นบ่อยไงแต่ว่าเนสเอง ผมไม่ได้เห็นเกมแชมเปี้ยนลีก ผมรู้สึกว่าเออไอเด็กคนนี้มัน มันจังหวะจังหวะมันดีเพียงแต่ว่าเอาละที่ผ่านมาอาจจะบาดเจ็บแต่ครั้นี้ก็ต้องลืมอย่าลืมว่าอาการบาดเจ็บจะย้อนกลับมาไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ตัดสินกันว่าแน่นอนว่าสองคนนี้
การของเข่า
เป็นเป็นสองคนที่ต้องต้องมีสปอตไลท์สปอตไลท์ได้ได้ได้ฉายแน่ๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่ที่ยินดีสำหรับสองทีมแล้วกัน
อืม
ก็
ครับ
อ่า
ถึงบอกแล้วไงว่าพอพอพอสองทีมนี้ขออนุญาตไปรวดเร็วนิดนึงพี่ท็อปเพื่อเดี๋ยวเผื่ออาจจะต้องเดินไปแล้วสัญญาณมันขาดก็คือ
ได้พี่
ได้ครับพี่
เอ่อ
ได้
มันผิดกับหลายๆทีมโอเคแน่นอนว่าอย่างสเปอร์เองเขาก็รู้แล้วเขาขาดอะไรเขาก็เติมในสิ่งที่เขาขาด อ่าได้ได้ใครนะ
อืม
เอ่อ
เปริสิต
โครเอเชียอ่า
อ่าไปได้สิ
เปริสิต
เปริซิชมาก็ถือว่าเขาก็ตอบโจทย์นะอ่าเปริซิชเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็วินัยค่อนข้างรู้มือกับทางด้านของคอนเต้อยู่แล้วในขณะเดียวกัน
อืม
นี่
อืม
อืมแปลกใจแปลกใจกับแมนยูที่แน่นอนว่าโอเคการได้เทนฮาร์ดมาเนี่ยกับ กับดูกับดูหน่วยนาฏไปนิดนึง
อืม
อืม
ดูละเอียดขึ้นในการใช้งานใช้เงินอันนี้ก็
อืม
ก็ก็เปรียบเทียบให้ฟังไม่ได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะเพียงแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่แฟนแมนยูต้องการก็คือ ไอ้คนที่มันกำลัง ร้อนไอ้คนกำลังที่ทีมต้องการเนี่ย ทำไมไม่เกลี่ยวมาเดี๋ยวให้ดูนะอ้าวอย่างเปาตอเลสมายังก็ไม่รู้ หลายคนมายังไม่รู้ก็สุดท้ายผมว่าง้างไปง้างมาคนอื่นเอาไปแดกหมดอะ
อืม ใช่
อ๋อนะก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมพี่เจนี่ทายเป้ได้เตรียมลุกแล้วเหรอเนี่ย
ยังยังยังตอนนี้ทีมงานพักผ่อนอยู่
เออนะ
อากาศกำลังดีนะพี่นะใส่เสื้อยืดสบายๆเลย
นะ
เอ่อผมกลับชอบแล้วล่ะเพราะว่าปกติเนี่ยบอลบอลลีกเมืองไทยมันจบประมาณ
อืม
ธันวามกรา ซึ่งมาที่นี่ก็คือมัน มันเหมือนห่อ ห่อศพมาเลยอะหนาปักเลยนะ แต่อยู่นี่ก็คือ
อ๋อใส่เสื้อหนาว
เสื้อเสื้อเสื้อยืดตัวเดียวแขนแขนแขนสั้นขาสั้นก็ได้สบายๆแต่ตอนเย็นจะเย็นนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคอะเป็นอะไรที่ชอบแล้วล่ะชอบแล้ว
อืม
อย่าบอลลีกอย่าอย่าย้ายกลับที่เดิมนะ
นะ
ไม่ย้ายไม่ย้าย เดี๋ยวรอไม่ได้แชมป์หมดค่อยย้ายพี่
อ่ะเอาอีกแล้ว
เออ
เออมามาตอนนี้ดีผมว่ามาโอเคดีนะแต่ว่า ไม่ดีอย่างเดียวคือ ของแม่งแพงไม่ลดราคาแค่นั้นแหละ
ฝรั่งเศสอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมนะฝรั่งเศสอ่ะ
ได้
อ่ะที่บอกที่บอกที่บอกไว้
โอเคส่งมาในไลน์แล้วกัน
ของด็อกเตอร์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 ไม่ใช่ผม
ครับผมอ๋อเส้นนั้นเนี่ยผ่านไปแล้วไม่กล้าพาไปเด็กเด็กเยอะ
อ๋อ
เด็กๆเยอะ ไอ้ร้านร้านเขาเรียกนะอะไรมูมูอะไรอ่ะ ฮะ
อ่า
มูแรงลวก
เมืองรุดอืม
บูสบูส
อ่านั่นแหละ
อ๋อ อ๋อต้องออกเสียงเป็นฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะ ใช่มูแรงลวก
อ่า
แล้วอยู่ฝรั่งเศสกี่วันครับพี่
ประมาณห้าวันห้าวันแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปที่อังกฤษอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่ามันมันเดินทางสะดวกนะมาที่ยูโรสตาร์รถไฟที่มัน
อืม
มุดใต้ทะเล
อ๋อ ลอดพุทธะเลมานะอ่าอ่าอ่า
เออก็นั่งเฝ้าอยู่ก็กำลังดูว่ามุดใต้ทะเลปลดเสร็จปุ๊บจะเจอปลาวาฬไหมเจออะไรไหมไม่เจอที่
ไม่เจอไม่เจอเขาอยู่ในที่
<laughs>
แต่พี่ระวังนะบางทีอ่ะ ถ้าเจอแบบ ถ้าเจอแบบไฟไฟแดงอ่ะมันก็จะติดเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
เหรอ
ถ้าไม่มีปัญหานิดหน่อยแต่ไม่มีอะไรไม่ไม่อันตรายแต่ว่าจะ
อ๋อโอเค ครับ
มันมันอาจจะมีเรื่องของเนี่ยครับเวลามันมันอยู่น้ำมันเรื่องของไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่อย่าลืม
ได้ ได้ได้ได้
ยิงเรื่องที่ฝากหน่อยครับพี่
ครับ
ทานหอยทากเผื่อด้วย
ได้ครับผมเดี๋ยวตอนนั้นก็จะคงจะส่ง ยงวีโอไปให้ดูแล้วก็จริงๆก็กินกินไม่เป็นหรอกลองดู มาบ้านเราก็ไม่ได้กินแล้ว
เฮ้ยไม่ได้พี่
ไปไหนก็ไปแล้วพี่
ไม่ธรรมดาอย่างพี่ต้องลองหอยทากพี่
เออ จริง
ต้องลองต้องลองเอชโกต้องลอง
ไอ้ไอ้ร้านเมื่อกลางวันเนี่ยอะไรร้านอะไรพิงกี้มาม่าเราก็นึกว่าเออพิงมาม่าเราก็นึกว่ากินแต่มาม่า
เอาเขามีสเต็กไหมเหรอ
มีสเต็กมีอะไรก็ร้านโอเคน่ารักดีน่ารักดีสวยๆผู้หญิงก็ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ย คนไทยบานเลย
พี่ต้องถ่ายถ่ายลงในเตี้ยงง้วนให้เพื่อนๆในเพจเพจดูบ้างส่งมาหน่อย
ได้ได้ครับผมได้ครับผม
อ่าถ่ายภาพสวยๆก็ได้ไม่ต้องโชว์ก็ได้พี่
อ่ะพี่ท็อป พี่ท็อปดีกว่าเอาเอาคุยฟังพี่ท็อปดีกว่าพี่ท็อปเขามีไหมทีมเขาอะ
อะไรพี่
พี่ท็อปเป็นยังไงฮะ
โอ้โอ้
ทีมเขาขยับอะไรมั่งอะ
สองสองตัวนี้เป็นไงพี่ท็
โห
ง้างเหมือนเดิมไหมง้างง้าง
อปว่าไงพี่ท็อป
งานงานงานเก่งกันเพราะงานเก่งเดี๋ยวย้อนย้อนสองตัวนี้ก่อนก็ว่าที่มันมันปิดเร็วผมก็ว่ามาว่านั่นแหละด้วยทีมมันเป็นแชมป์กันลองจะมันมีโอกาสไปเล่นในยุโรปอยู่แล้วแชมเปี้ยนลีกใครก็อยากไปใช่ไหมล่ะผมว่าแมนยูมันวืดเพราะเรื่องนี้ด้วยล่ะ เพราะว่าถ้าปั่นปั่นเงินปั่นเงินค่าจ้างจริงอ่ะแมนยูน่าจะได้เยอะกว่าอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าต้องเอาอ่ะแต่ว่าถ้ามาพูดถึงไปเล่นไม่ได้เล่นถ้วยใหญ่เขานักเตะเขาไม่อยากไปหรอก เอา
อืม
อืม
ใช่อันนี้ไอ้ไอ้ทัวร์ทีมอื่นโอ้โหผมก็ อาร์เซนอลนี้เริ่มมีปัญหาเหมือนกันว่าเกิดเอ๊ะทำไมผู้บริหารมันเริ่มลังเลเนี่ยจะซื้อคนนู้นคนนี้ยังไม่ซื้อสักคนหนึ่ง
อืม
ศูนย์หน้าต้องมีท็อปของพี่หรือว่าเอา
แต่ก็เป็น เออมันต้องมีไง
ตอนนั้นพอแล้ว
ก็จะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเด้ยเยซุสอะ เพราะว่า
อ๋อ เฮช
หลายทีมเขาก็สนอยู่แล้วทีมมันแต่ว่าดีที่นักเตะมันอยากเล่นต่อในอังกฤษไง มันก็จะมีแต้มต่อตรงนี้นิดนึงครับ
ผมว่าเขามานะผมว่าเขามาเพราะว่าเชซุสเองไอ้ฮาแลนด์ไปเนี่ยมันโหหามุมไม่เจอแล้ว
เขาไม่ได้อยู่แล้วนะอืมเขา
เออมันหามุมไม่เจอแล้วมันถ้าถ้ามันฉลาดพอนะมันต้องเห็น
เขาก็หาทีมนะแต่ว่าไม่รู้จะมาอาร์เซนอลหรือเปล่าเพราะตอนนี้สเปอร์เองก็สเปอร์เองก็ขยับมาเหมือนกันนะเจซุ
อืม
สเปอร์
อืม
สเนี่ยแต่ว่ามาห่าง
ขยับ ริชาร์ลิซอนไงพี่เตี้ยริชาร์ลิซอนด้วยสเปอร์
อืม อ่า
อือฮึ คิชาริสันผมว่ามัน ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตัวที่อาร์เซนอลต้องการ
อาร์เซนอลอา
ผมกลับมองมองมองว่ามัน มันจะต้องเป็นเป็นคลาสที่มัน มันเห็นได้ชัดว่าว่าเป็นตัวแบบพึ่งพาได้ คือริชาริสันแน่นอนเขาขยันเขาวิ่งจริงแต่ว่าการเก็บบอลของเขามันดูมันดูยังไม่ดีเท่าไหร่
อืม
อืม
อ่า
อ้าวตอนนี้ก็ขออนุญาตจะต้องนั่งรถไฟฟ้านั่งรถไฟใต้ดินแล้วอาจจะ
อ่าได้พี่
อาจจะสัญญาณไม่ค่อยแล้วนะแล้วก็
แต่พี่ให้สนุกพี่ให้สนุกเดี๋ยวผมกับ
ครับผมขอบคุณ
เที่ยวสนุกเลยพี่
ครอบครัวต่อ
ครับ ลองครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ